พิซซ่าของหนุ่มสุดร่ำรวยเลียนนี่น่ากินสุดๆในขณะที่หนุ่มไม่ค่อยมีเงินแอนโทนีมีแป้งไม่พอสำหรับทำขนมปัง ดูโถส้วมสีทองของทีโอสิแปรงสีฟันสุดหรูของผมอยู่ไหนนะ ยาสีฟันสีทองนี่แหละที่ผมต้องการ สดชื่นสุดๆเลย แชมเปญนี่ก็แทนน้ำยาบ้วนปากได้ดีเหมือนกันนะ และเงินนี่ก็เหมาะกับการใช้แทนกระดาษทิชชู่ แต่จาขอบไม่ได้โชคดีอย่างนั้น อะไรอ่ะโดนตัดน้ำอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่เห็นเป็นไรเรื่องปกติ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะใครมันจะต้องการแปรงสีฟันกันเล่าในเมื่อไหมขัดฟันในถูกกว่าเป็น5 เท่าเลยสำหรับปีนึงอ่ะ คุณสามารถบอกได้ว่าใครเป็นคนรวยที่สุดที่นี่ด้วยการดูจากตู้ล็อกเกอร์เปิดเลยนี่มันดีจังร้านเสริมสวยแบบพกพานี่เป็นไอเดียที่เจ๋งสุดๆอะไรอ่ะผมไม่มีตังค์จ่ายแบบนั้นหรอก แต่ก็ไม่มีใครมองอยู่นี่นะ ต้องระวังหน่อย ว้าว โอ้นี่มันอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าตู้ล็อกเกอร์จะถูกตั้งโปรแกรมมาให้รู้จักแต่เพียงใบหน้าของเขานะ หวัดดีวันนี้ผมมามัลดีฟอีกแล้ว นี่ผมขอค็อกเทลแก้วหนึ่งครับแค่นั้นแหละเดี๋ยวฉันโทรกลับนะ สวยจังเลย โชคดีนะเนี่ยที่ผมมีเงินจ่าย สวัสดีครับทุกคนผมก็อยู่มัลดีฟเหมือนกันที่นี่เจ๋งสุดๆเลยดูสิว่าทรายมันขาวขนาดไหนเห็นได้ชัดว่าเจคอบคงใช้เวลาอีกนานเลยกว่าจะไปถึงมัลดีฟอ่ะพระอาทิตย์นี่ร้อนจังเลยอะไรอ่ะออสการ์ออกไปจากที่นี่เลยนะผมมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยครับออสการ์นายรอไม่ได้เหรอ งั้นวันนี้ฉันกินอะไรดีนะ ตู้เย็นสุดเจ๋งนี่มีประโยชน์สุดๆเลย ไม่จำเป็นต้องเสียเวลามองหาอะไรเลย แต่สำหรับธีโอดูเหมือนว่าเขากำลังหิวอยู่เลยล่ะ โอ้บางทีคงมีอะไรเหลืออยู่ในตู้เย็นบ้าง แย่จังเลยอ่ะขนาดแมลงสาบมันยังหิวเลย ใช่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย เงียบๆหน่อยการแสดงที่โรงละครของโรงเรียนกำลังจะเริ่มแล้วจาขอบลูกเจ๋งที่สุดเลยพบกับคู่ต่อสู้ของผมแอนโทนีสวัสดีจ้าลูกชายสวัสดีครับแม่เขานี่หล่อสุดๆเลยใช่ไหมล่ะการต่อสู้เริ่มขึ้นแล้วนี่มันร้อนแรงสุดๆเขาสู้กันจริงจังมากเลยนายเอานี่ไปเลยฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะเดี๋ยวก่อนนะให้เขาใส่อะไรอะอะไรนั่นมันหม้อของฉันนี่ลูกกล้าดียังไงส่งมาให้แม่เลยนะนี่มันกระบวยของแม่ออกไปจากที่นี่เลยนะนายก็เหมือนกันล่ะใช่โยนั่นมันเจ๋งสุดๆเลยเราขอให้รางวัลคุณกับการแสดงที่สมบทบาทมากๆขอบคุณค่ะ คนรวยเขามักจะมีเงินจ่ายสำหรับอาหารเช้าสุดหรูหราโชคดีนะเนี่ยที่ฉันมีของแบบนี้เช็ดปากตลอดขอผมจ่ายด้วยโทรศัพท์ได้ไหมครับแน่นอนครับไม่ครับคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะเอานี่ไปเลยแหมทุกอย่างมันก็เป็นไปได้อะเนาะถ้าจะกินแอปเปิลมันต้องเป็นสีทองแบบนี้เท่านั้นแหละ ผมไม่ได้เข้าร้านอาหารมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย คุณพนักงานเสิร์ฟครับผมเจออะไรเนี่ยนี่ส่งมันคืนมาเลยนะทำไมคุณเอามันไปหมดเลยอะครับ ว้าวนี่มันเท่าไหร่นะผมไม่มีเงินจ่ายนี่หรอกอันนี้ก็ด้วยผมขออันที่ถูกที่สุดนะครับได้ครับตามที่คุณสั่งเลยครับ ผมจะกินให้เต็มที่เลยนี่บะหมี่ของคุณครับแล้วก็น้ำแก้วหนึ่ง อย่างน้อยก็ขอเผ็ดๆหน่อยได้ไหมครับเขานี่ยุ่งจริงๆเลย เอาไปเลยครับ งำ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 นี่มันอร่อยสุดๆเลย ผมก็จะจ่ายด้วยโทรศัพท์เหมือนกัน ไม่ผมไม่รับเครื่องนี้ครับ คุณต้องเข้าไปล้างจานทั้งหมดในครัวเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายของอาหารมื้อนี้ ว้าวปาร์ตี้นี้เจ๋งสุดๆเลยคนเต็มเลยอะบาร์อยู่ทางโน้นนี่นามาเต้นกับพวกเราเร็วไม่อย่ามายุ่งกับเขานะครับใช่ฉันก็สนุกดีล่ะบางทีฉันหาอะไรดื่มหน่อยดีกว่านี่คุณบาร์เทนเดอร์ช่วยเปิดแชมเปญทีได้ไหมครับคุณรู้ไหมครับผมแค่เด็กฝึกงานน่ะไม่เป็นไรผมรอได้ผมต้องทำได้สิโอ้มันน่าจะต้องทำแบบนี้นะ โอเคงั้นเอาอันนี้ออกก่อนดีกว่าเนาะ ต้องระวังหน่อย ปังสัญญาณอันตรายระวังก่อนครับอุ๊ปส์ฝาขวดมันไปไหนแล้วนะ ใช่คราวนี้มันโชคร้ายสุดๆเลย โอ้นั่นมันเจ็บนะ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมช่วยพวกคุณเองวิ่งเร็วโอ้ใช่โทษทีครับเอาน้ำแข็งนี่ไปเลย มันจะทำให้อาการผมดีขึ้นไหมเนี่ย วันนี้หนุ่มๆเขามีสอบวิชาศิลปะกันล่ะเจมส์เขาเตรียมขนมมากินตอนที่กำลังสอบด้วยเขามองผมอีกแล้วเนี่ย โอเคนายเอาไปเลยวันนี้ผมโชคดีจังขอบคุณนะผมต้องเช็ดมือตอนนี้เลยอะ แบงค์แบบนี้ใช้ดีกว่ากระดาษทิชชู่เยอะเลยว่าแต่วันนี้ผมต้องทำอะไรนะวันนี้นายต้องลงมือวาดผลงานชิ้นเอกแต่ผมไม่อยากวาดนี่นาแล้วนายจะไปวาดในความฝันหรือไงล่ะงั้นแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับนั่นพิพิธภัณฑ์ลูฟหรือเปล่าผมขอรูปโมนาลิซารูปหนึ่งนะเขาส่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยนี่ครับอันนี้ของคุณแล้วทิปของผมล่ะครับอ๋อใช่นี่เอาไปเลยบางทีเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมครับก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนี่ครับคุณวอลเกอร์นี่คือข้อสอบของผมวันนี้ ไม่จริงอ่ะผมไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มันโมนาลิซาของจริงเลยนี่ผมฝันที่จะไปดูมันใน museum มาตั้งนานแล้วอ่ะ ตอนนี้มันมาอยู่ในมือผมแล้ว เจมส์ต้องได้ A วิชานี้แน่ๆ แค่ต้องเพิ่มองค์ประกอบอีกเล็กน้อยตรงนี้ และชิ้นเล็กๆตรงนี้ด้วยแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคุณวอลเกอร์ครับดูสิครับผมไม่เคยเห็นรูปไหนสวยขนาดนี้มาก่อนเลยนายนี่มีความสามารถจริงๆเยี่ยมไปเลยงานนี้ต้องได้ A แน่ๆใช่ผมทำเต็มที่เลยนะพวกเขาไม่เข้าใจอะไรเลยผมสิเป็นคนเดียวที่ควรจะได้ A ผมคิดว่าลุคคงเสียผลงานชิ้นเอกไปแล้วล่ะแอนดริวนายน่าจะไปเรียนที่สถาบันการศึกษาศิลปะนะ วันนี้อแมนดาแต่งตัวสวยกว่าปกติเยอะเลยไม่แปลกใจที่ทุกคนอยากจะคุยกับเธอเธอ perfect สุดๆเลย เอ้ย เธอก็สวยอยู่นะ หมากฝรั่งสีทองของผมไปไหนแล้วอะ เธอไม่มีทางปฏิเสธผมได้แน่ ว้าว นั่นเป็นหมากฝรั่งทองคำแท้เลยนี่ตอนนี้ผมพร้อมจะไปเดทแล้วล่ะ ทุกคนคงจะสนใจคุณถ้าคุณมีรอยยิ้มที่วิบวับแบบนั้นนี่พวกสวัสดีครับสุดสวยคุณเป็นไงบ้างครับนั่นมันไม่แฟร์เลยอย่างนั้นเธอไม่สนใจผมแน่ แต่อย่างน้อยผมคงต้องพยายามหน่อยแหละ ผมพลาดอีกแล้วอะ เจสหนุ่มสุดร่ำรวยไม่จำเป็นต้องใช้สมุดจดกับปากกาเลยเพราะเขาสามารถเขียนทุกอย่างลงไปในแท็บเล็ตได้ถึงเวลาพักสักทีใช่ไว้เจอกันนะนั่นเจสทิ้งแท็บเล็ตไว้บนโต๊ะเหรอนะ ไหนขอลองจับมันหน่อยสิ หูเจ๋งสุดๆเลย งั้นลองใช้ marker นี้ละกันเจสใช้มันแบบนี้หรือเปล่านะ ผมก็ทำตัวเหมือนคนรวยได้เหมือนกันเฮ้ยนั่นนายทำอะไรอ่ะ ฉันแค่จะเอาแท็บเล็ตไปคืนนายอ่ะโอ้ไม่นะนี่นายทำอะไรลงไปแต่ว่าฉันเห็นนายจิ้มจิ้มมันด้วยปากกา marker แบบนี้ตลอดเลยอ่ะมันต้องใช้ปากกาสุดพิเศษนี่ต่างหากแล้วอุ๊บนายโกรธฉันเหรอฉันจะไปรู้ได้ไงอ่ะ จอชหนุ่มไม่ค่อยมีเงินไม่จำเป็นต้องล็อกตู้ล็อกเกอร์ของเขาเพราะว่าเขาไม่มีอะไรในนั้นเลยในทางกลับกันดูตู้ของเจสิ เสื้อผมเปื้อนน่ะแต่ผมไม่มีอะไรจะเปลี่ยนหรอกนะ โอ้นึกออกแล้วผมลองใส่เสื้อกลับด้านก็ได้นี่ไม่มีใครรู้หรอก เจสไว้เจอกันนะ เขานี่มันตลกจังเลย เธอไม่รู้หรอกว่าฉันชอบวงนี้มากแค่ไหนพวกเขาเจ๋งสุดๆเลยฉันหวังว่าฉันจะได้เจอพวกเขาสักครั้งฉันรอไม่ไหวแล้วล่ะ นี่เป็นเพลงที่ไพเราะที่สุดในโลกเลยใช่เพลงนี้ดีนะ คนรับใช้มานี่หน่อยสิเราซื้อตั๋วไปดูคอนเสิร์ตกันดีไหมอะไรอะ นี่ภาพลวงตาปะเนี่ย นี่มันนักร้องเคป๊อปที่ฉันชอบตัวจริงเลยนี่ ฉันขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมนะคะได้โปรด คุณผู้หญิงครับ ผมให้ลายเซ็นเธอได้ไหม แน่นอนสิ เธอเป็นเพื่อนของฉันนะ ตามคำสั่งของคุณเลยครับ คุณผู้หญิง ฉันคงได้แต่ฝันถึงเรื่องนี้อ่ะ มีอา ฉันรักเธอจัง ตอนนี้ฉัน happy สุดๆเลย พอได้แล้วล่ะหนุ่มๆ ไปก่อนนะครับ คุณผู้หญิง ตัวจริงพวกเขาหล่อสุดๆเลย ดูลายเซ็นพวกนี้สิ มีอา ขอบคุณมากเลยนะ จ้า สุดท้ายก็ถึงเวลาพักสักที โอ้ย หิวสุดๆเลย ฉันก็เหมือนกัน นี่ไงกล่องข้าวสีทองของผม แต่คุณก็เอาข้าวของคุณใส่ถุงกระดาษได้นะ นี่มันน่ากินสุดๆเลย รสชาติคงเหมือนอย่างเคยแหละเนาะ อะไรอ่ะ อีกใบหนึ่งแล้วเหรอ โอเคไหนมาดูกันสิ แต่ผมกินด้วยมือไม่ได้นะ โอ้ผมคิดว่าผมลืมช้อนส้อมอ่ะอ๋ออีกใบหนึ่งแล้วเหรอ มันอยู่ไหนนะ นี่มันอะไรเนี่ย ชิ้นสุดท้ายแล้ว โอ้ นายแบ่งฉันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวฉันแบ่งอะโวคาโดให้นายเอง ว้าว ฉันไม่เคยกินมันมาก่อนเลย กุ้งนี่ก็ของนายเหมือนกัน ฉันต้องคุมอาหารน่ะ งั้นนายเอาไปก็แล้วกันนะ นี่มันอร่อยสุดๆเลย คุณชอบชีวิตสุดร่ำรวยของใครที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน